แม่นเลย
เป็นยังไงเกาะ
อืมมันต้องมุติดมือมือให้มันได้ บ่มือบ่ดำนี่ดำดำน้อยเดียวนี่
โอ้สูตรเพิ่น
อืมมัน นั่น
ไปครับล่องข้อ ลอยวีเพิ่น โอ้ยหมองร่องกับเปียกฝนพี่น้องเลยมันสิดูดความชื้นเขาก่อนนะ
ไม่ครับแต่มันเหลือ
เอาครับกท่อห้า โพนเมืองมาทันมือได้ก่อนอาจารย์
วันที่สอง
วันที่สอง
สองมิถุนา
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ลงไปร้านหนึ่งบ้าง
บังไฟล้านหนึ่งบังทีมงาน
โอ้ยอยากได้ปะ
ขี่ได้ด้วยนะ
อืมไหมมือไว้ โอ้ยเขาเนี่ยไรจำดินเลย
<laughs> ลิ้นจำได้ นี่ อุ้ย หมุนเต่าเต่า
เห็นอยู่นะ
เป็นยังไง
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเพิ่นวะผ่านกับผ่าน
โอ้ยมันมี
ทีรีเลย
มีแต่ขี่มาตานี่เนาะ
ไปครับวันที่สองพอกัน
ส่ง มักไล่ไล่มักย่างย่าง
พล <laughs> สองประโยคแค่นั้น โอเคครับผม สองมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ เจอกันโพนเมืองมาท่านครับผมตำบลหนองเหล่าอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ทีมงาน เอส พี มอเตอร์นะครับผมแล้วก็สาวกระโปรงเหียนแน่นะครับ ฟิชเจอริงกันหลายข่ายแน่นะครับมือนั้น มีบังไฟแสนบังไฟล้านน้ำนะครับผม เรียนเชิญชมน้ำกันนะครับผมไปครับมือนี้ไปนอนครับผมเด็กอีกแล้วมาตาน